จะผ่อนถูกไปไหนครับ Mazda BT 50 ตัวนี้นะครับ ปี 2014 จด 2015 รถบ้านแท้ๆมือเดียวป้ายแดงนะครับ มาดูรอบๆคันเลยครับ คันนี้สวยเดิมสีเดิมบางทั้งคันนะครับ มีร่องรอยการใช้งานนิดหน่อยมาพร้อมยางใหม่ปี 2020 นิดๆนะครับ ดูด้านท้ายครับสวยแน่นอน ด้านหน้าด้านข้างมีรอยใช้การปกตินะครับ ดูบันไดครบอุปกรณ์ครบคันครับ ดูด้านในว่าสวยขนาดไหนครับ ดูครับนี่เป็นตัวหุ้มเบาะมานะฮะ เบาะแคปสวยเดิมนะครับ ตะเข็บเดิมทุกชิ้นทุกบานนะครับ รถคันนี้เครื่อง 2.2 ตัว V นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ นี่ฮะ มีแอร์แบ็กด้วยกระจกไฟฟ้า พวงมาลัย power ล้อแม็กครบชุดเลยนะครับ ออปชั่นเต็มนะฮะ ดูล้อแม็กยางที่สวยเลยครับ อันนี้ยางปี 22 นะครับ นี่เห็นไหมครับ ยางโคตรสวยเลยฮะเนี่ยไมล์วิ่งได้ 290,000 นิดๆนะครับ คันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ ย้ำนะครับ มือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ ตัวนี้มี Airbag ABS ฮะดูนะครับ สวยๆฉ่ำๆเลยฮะ สีเดิมนะครับ มีร่องรอยการใช้งานนิดหน่อยนะครับ ดูเครื่องครับเครื่องโคตรใหม่ฮะ ดูครับ เครื่องโคตรสวยนะครับ รถคันนี้อยู่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับ ท่านใดสนใจก็ โทร 0819674854 นะครับ ย้ำนะครับ คันนี้ผ่อนแค่ 5,999 บาทนะครับ ท่านใดมีเครดิตก็ฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ ฟรีดาวน์ไปเลยครับ รถยนต์อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับ คันนี้ต่างจังหวัดสามารถซื้อได้ครับผมดูครับสวยๆฉ่ำๆเลยครับ สีมีร่องรอยการใช้งานนิดหน่อยนะครับ ย้ำว่าคันนี้สีไม่ได้เก็บมาเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ